สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้มาดึกหน่อยนะครับ ห้าทุ่ม สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้มาบอกพี่น้องอสมครับ เกี่ยวกับสินเชื่อเงินด่วน สิบหมื่น เพื่ออสม อสสนะครับ กู้ หนึ่งแสน บาท พี่น้องอสมหลายท่านอยากรู้มากครับว่า ชำระหนี้เดือนละเท่าไหร่ และชำระหนี้กี่เดือนจึงจะหมดหนี้ วันนี้มีคำตอบมาบอกครับ สำหรับโครงการ กู้เงินสินเชื่อเงินด่วนคนดี สินเชื่อเงินด่วน สิบหมื่น สิบหมื่น เพื่ออสมอสสครับ ไม่ใช่สินเชื่อเงินด่วนคนดีนะ สินเชื่อเงินด่วน สิบหมื่น เพื่ออสมอสสนะครับ โครงการนี้นะครับ ทางธกสเขาบอกว่า วงเงินกู้ หนึ่งแสน บาทนี่ เป็นวงเงินรวมสินเชื่อ สำหรับอสมทุกสินเชื่อรวมกันแล้วจะไม่เกิน หนึ่งแสน นะครับ ก็เช่น ใครเคยกู้ ห้าหมื่น อยู่แล้วนี่ ถ้าจะกู้ หนึ่งแสน นี่ ก็จะกู้เพิ่มได้อีกเพียง ห้าหมื่น นะ เพราะว่าเรามีหนี้เก่าอยู่แล้ว ห้าหมื่น ก็จะกู้เพิ่มได้อีก ห้าหมื่น เพราะว่ารวมสองสัญญารวมกันเนี่ยจะไม่เกินแสนนะครับ จะไม่เกินแสน ทีนี้การชำระหนี้ ก็จะแยกเป็นสองกรณีเล่าให้ฟังครับ กรณีที่หนึ่งครับ กรณีที่ ชำระหนี้สองสัญญาพร้อมกัน ก็คือยกตัวอย่างใครมีหนี้เก่าอยู่ ห้าหมื่น เต็มๆ สมมติตัวเลขเต็มๆ ใครมีหนี้เก่าอยู่ ห้าหมื่น เต็มๆ นะครับ ทีนี้ถ้ากู้สินเชื่อเงินด่วน สิบหมื่น นี่ ก็จะกู้เพิ่มได้อีก ห้าหมื่น เพราะว่า หนี้เก่าที่เคยเป็นหนี้ก่อนหน้านี้บวกกับ ที่กู้ใหม่นี่ อีก ห้าหมื่น รวมกันมันจะเป็นแสนพอดี เขาเขาให้เป็นหนี้ทุกสัญญารวมกันไม่เกินแสน เฉพาะสินเชื่ออสมนะครับ คนมีหนี้เก่า ห้าหมื่น ก็กู้เพิ่มได้ ห้าหมื่น แล้วก็ชำระหนี้ทั้งสองสัญญาไปพร้อมๆกัน กรณีแบบนี้นะครับ กรณีแบบนี้นี่ สัญญาเก่าที่ท่านชำระหนี้อยู่เดือนละเท่าไหร่ อันนั้นก็ชำระไป เราก็จำไม่ได้แล้วว่าพี่น้องชำระหนี้เดือนละเท่าไหร่นะครับ ตัวนั้นก็ชำระทุกเดือนนะครับ หักจากบัญชีอสม ส่วนตัวใหม่ที่กู้ได้เพิ่ม ห้าหมื่น นี่ เขาให้จ่ายขั้นต่ำ เดือนละห้าร้อยครับ เดือนละห้าร้อย สูงสุด ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเดือน นะ ก็รวมแล้วก็จะได้ชำระหนี้สองสัญญาไปพร้อมๆกัน สองสัญญารวมกันก็ราวๆพันนะ หรือพันกว่า แต่ว่าเวลาเขาให้ชำระหนี้ขั้นต่ำห้าร้อยสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดนี่ อาจจะ ขอชำระมากกว่านี้ก็ได้ เช่นเดือนละหกร้อยหรือเจ็ดร้อยแปดร้อยก็ได้ จำนวนงวดก็จะลดลงนะ คือห้าร้อยนี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดถ้าหกร้อยก็จำนวนงวดลดลงเจ็ดร้อยก็จำนวนงวดลดลง เขาให้จ่ายสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ถ้าจ่ายสูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนี่ งวดจะลดลง อันนี้กรณีที่หนึ่งที่เราอธิบายให้ฟังก็คือ หนี้เก่าก็ชำระไป สมมติว่าเป็นหนี้ ห้าหมื่น เดือนละเท่าไหร่ก็ชำระไป ตัวกู้ใหม่เนี่ยเขาจะกู้ให้กู้ไม่เกิน ห้าหมื่น เพราะว่ารวมกับหนี้เก่าแล้วไม่เกินแสน ตัวใหม่เขาให้กู้ ห้าหมื่น ก็ชำระหนี้ขั้นต่ำห้าร้อยบาท สูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดนะครับตัวใหม่นะครับส่วนตัวเก่าก็ชำระหนี้ควบคู่กันไปอันนี้เป็นกรณีที่หนึ่งครับ ทีนี้กรณีที่สอง กรณีที่สอง พี่น้องอสมขอกู้แสน โดย บางธกสบางสาขาเขาก็ให้พี่น้องอสมหน่อยกู้สัญญาใหม่ ครบ หนึ่งแสน บาทไปเลย คือกู้สินเชื่อเงินด่วนสิบหมื่นอสมอสนี่ ให้กู้แสนหนึ่งไปเลย นะ เสร็จแล้ว ต้องหักหนี้เก่า เพราะว่าถ้า เงื่อนไขของธกสเขาบอกว่า ทุก โครงการที่ให้อสมกู้ รวมกันแล้วอสมจะกู้ได้ไม่เกินแสนถ้าเขาให้พี่น้องอสมกู้เต็มแสนบาทไปเลยนี่ปั๊บ มีหนี้เก่าอยู่เท่าไหร่เขาจะหักหนี้เก่า เช่นใครเคยกู้ห้าหมื่นไปแล้ว เขาก็จะไปเช็คยอดห้าหมื่นที่เรากู้ไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยว่าเราชำระไปแล้วกี่งวดยังค้างเงินต้นอยู่เท่าไหร่ ก็จะตัดเงินต้นตัวนั้นออกก็จะเลิกเป็นหนี้ตัวนั้นนะครับก็จะมาเป็นหนี้สัญญาเดียวเนี่ยหนึ่งแสนนะครับ ทีนี้ไอ้กู้หนึ่งแสนเนี่ยเขาจะให้ให้ชำระเท่าไหร่ กรณีนี้เขาให้ชำระสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวด สรุปตัวเลขกลมๆก็คือถ้ากู้ หนึ่งแสน แล้วหักหนี้เก่า จะเป็นหนี้สัญญาเดียว หนึ่งแสน และชำระหนี้สัญญาเดียว หนึ่งแสน นี่ จ่ายสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือน อาจจะไม่ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็ได้นะครับอาจจะพันเศษๆ พันแปดสิบ บาทอะไรทำนองนี้ ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดหรืออาจจะเต็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทไปเลยแต่ ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดนะครับ นี่ก็คือวิธีการคำนวณออกมาว่า ชำระหนี้เดือนละเท่าไหร่ นะครับ พอเวลาพี่น้องไปกู้ กับธกส ก็ขึ้นอยู่กับว่าธกสแต่ละสาขาจะจัดให้ท่านยังไง ถ้าธกสแต่ละสาขาจัดให้ท่านแตกต่างกันท่านก็จะได้ชำระหนี้แตกต่างกันเช่น พี่น้องบางท่านอาจจะได้ชำระหนี้สองสัญญาควบคู่กันไป รวมสองสัญญา ก็จะราวๆพันนี่แหละครับพันเศษๆนะ แต่ถ้า บางสาขา เขาจัดให้พี่น้องกู้แสนแล้วก็หักหนี้เก่าพี่น้องก็จะได้ชำระหนี้หนึ่งแสน ตัวล่าสุดสัญญาเดียว ก็ชำระหนี้ไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนแล้วก็จำนวนงวดไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดนะครับเสร็จแล้วก็ตอนไปกู้ ขึ้นอยู่กับธกสสาขาไหนเขาจะจัดให้พี่น้องอสมอย่างไรนะครับ นี่ก็คือ เอ่อเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวข้อมูลข่าวสารที่เราไปติดตามข่าวได้มาครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาบอกพี่น้องอสมไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ